รีสอร์ทสุดหรู ห้า ดาวริมหาดบางแสนใครได้พักแล้วต้องตกหลุมรักบรรยากาศริมทะเลของที่นี่แน่นอนคือLe
มี มาที่นี่
Meridien Khao Lak Resort and Spa ห้องที่เราพักจะเป็นห้อง
ปา
deluxe pool view นะคะห้องนี้กว้างมาก
หา
มีอ่างให้แช่ในห้องน้ำระเบียงส่วนตัวให้ชมวิวทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเล
พร้อม ระหว่าง
เข้าพักใครอยากเข้าสปาก็มาที่เดอะสปาได้เลยค่ะ มีทั้งสปาแบบไทยและสปาแบบตะวันตกในรีสอร์ทก็จะมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆถึง
ค่ะ ใน
สาม โซนเลยนะคะใครที่เข้าพักสามารถลงเล่นได้ทุกโซนเลยที่สุดก็ขอยกให้เป็นบรรยากาศริมทะเลของที่นี่เลยค่ะทะเลสวยชายหาดขาวมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเพียบมุมนี้ก็สวยหรือมุมต้นมะพร้าวมุมนี้ก็ดีค่ะทุกคนกิจกรรมทางน้ำก็มีพายเรือคายัก
คะ ที่ชอบ ค่ะ มุม กิน
ซัพ บอร์ดด้วยนะคะอากาศช่วงเย็นก็โรแมนติกมากๆรอชมพระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้าเปลี่ยนสีกันได้ค่ะ
บรรยาก มานั่ง
ช่วงในดึกทางรีสอร์ทก็มีโชว์ควงกระบองไฟด้วยนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่หน้าชายหาดเลยค่ะ และภายในรีสอร์ทมีห้องอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องขับรถออกไปหาทานข้างนอกให้ยากเลยเมนูอาหารหลากหลายสไตล์มีทั้งแบบ
ค่ะ เลย
à la carte แล้วก็บุฟเฟ่ด้วยนะคะ